นิตยาจะแซงหน้า มันเหมือนเขาถ่ายจริงๆนะเต่ากับกระต่ายเนี่ย
ตัวดีตัวอยากมา
เอาชุ่มคอ ไม่ซื้อมาเผื่อทุกอย่างเนี่ย ร่องไทยเขาบอกให้ซื้อเนี่ย
เหรอ
ร่องไทยเลยเพชรเข้ามาเลยเพราะมันเรียนทางนี้มันถึงไม่เรียน
แม่
ลงไปรับหน่อยลงไปรับหน่อย ลากไม้ขึ้นมา
โอ้ยเนี่ย จักรยานประจำวันละ12 โลแต่ทุกวัน ปั่นที50 โล
ปั่นจักรยานเกินเว้ย
มึงบอกจังไดมันก็คือไปเบิดแหละ แมวมึงอยากมา
เพื่อนช่วยเพื่อน โอ้
ใครอยากมารับผิดชอบ
นี่นับวันจะเนี่ยจะสูงไปอีกเหรอเนี่ย
ยังจะถึงแล้วจะถึงแล้ว
ถ้าผ่าน ตรงนี้ก็ได้แล้วถือว่าเก่งแล้วไปไหนก็ได้แล้ว
จะถึงแล้วจะถึงแล้ว
อีกกิโล
ถึงแล้วนี่
จะถึงแล้วอีกนิดเดียวเหลือไม่เท่าเดิมแล้ว อ้าว
มา
เดี๋ยวอีกหน่อยเม็ดดุมเม็ดเดียวก็ต้องดึงออกอ่ะ
เออเนี่ย รองเท้าจะเหวี่ยงทิ้งหมด
เดี๋ยวเราถือให้ เอาช่วยถือเดี๋ยว
แต่เกิดมาก็เพิ่งจะเห็นนี่เราอ่ะ ควายลากช้าง